สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ สามารถใช้ การแจกแจงรูปแบบของผลเฉลยในแบบของ permutation นะครับ มาหาคำตอบได้ ปัญหานี้เรียกว่า assignment problem นะครับ assignment problem มีข้อกำหนดอย่างนี้ครับ คือเรามีงานอยู่ n งาน แล้วก็มีคนอยู่ n คน โดยที่เราจะมีต้นทุนนะครับของการ ให้งานกับคน นะครับ โดยที่ ถ้าให้คนที่ I ได้ทำงานที่ J ก็จะมีต้นทุนเท่ากับ Cij นะครับดังนั้นเราจะบรรยายเจ้าต้นทุนนี้ด้วยตาราง แบบนี้ ตัวอย่างเช่นนะครับ การให้ A ทำงานหมายเลข3นะครับ จะใช้ต้นทุน 15นะครับ มีต้นทุน 15 B ทำงานหมายเลข1ก็มีต้นทุน 15ทำงานหมายเลข2มีต้นทุน 10 หมายเลข3มีต้นทุน 14 แล้วก็หมายเลข4มีต้นทุน 25 นะครับ คำถามก็คือว่า เราจะให้งานใด กับใคร เพื่อ ใช้ต้นทุนรวมต่ำสุด โดยมีข้อกำหนดนะครับว่า แต่ละคนเนี่ยจะทำงานต่างกันนะครับ คือ 1 งานให้ทำงานกับ1ให้งานนั้นนะครับกับ 1 คนเท่านั้น อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ก็วิธีให้งานและได้ต้นทุนต่ำสุดนะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ ก็คือ A ก็ได้ทำงานหมายเลข4นะครับ B ได้ทำงานหมายเลข2 C ทำงานหมายเลข1นะครับ แล้วก็ D ทำงานหมายเลข3เราก็จะเห็นได้เลยครับว่า ผลเฉลยนะครับ ที่เราต้องแจกแจงถ้าเราจะเลือกใช้การค้น ในปริภูมิสถานะเนี่ยนะครับ ก็จะในรูปแบบของ permutation นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างของคำตอบเมื่อกี้นี้นะ ก็คือ 4 2 1 3 โดยเรียงว่า A ทำงานหมายเลข4นะครับ B ทำงานหมายเลข2 C ทำงานหมายเลข1แล้วก็ D ทำงานหมายเลข3เพราะฉะนั้นวิธีการให้งานมีมากมาย อย่างเช่น 1 2 3 4 1 2 4 3 1 2นะครับ1 2 1 3 4 2 1 4 3อะไรนะครับเยอะแยะหมด ก็คือ permutation ของตัวเลข 4 ตัวนั่นเอง เราก็สามารถใช้ การทำ state space search นะครับ โดย search เข้าไปใน state space ที่บรรยายรูปแบบของผลเฉลยในรูปแบบของ permutation แล้วก็สามารถหาคำตอบได้ครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ เราออกแบบ algorithm เป็นแบบ divide and conquer ก็ไม่สำเร็จนะครับ greedy algorithm ก็ใช้ไม่ได้ นะครับ ก็ในที่นี้จะเนื่องจากปัญหานี้เนี่ยถ้าดูไปแล้วเราต้องการการให้งานกับคนใช่ไหมครับ โดยที่มีต้นทุนรวมต่ำสุด มันก็คือ minimization problem ซึ่งก็เป็น optimization problem อย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกใช้การค้นในปริภูมิสถานะแบบ branch and bound ครับ ตอนนี้ถ้าเราต้องการจะเลือกใช้ branch and bound กับ minimization problem สิ่งที่เราจะต้องคิดเลยก็คือเราจะคำนวณ lower bound ของค่าที่เราต้องการจะ minimize อย่างไร ในที่นี้เนี่ยสิ่งที่ต้องคิดก็นอกจากจะ lower bound นะครับก็คือเราจะใช้ cost ต้นทุนอะไรมานำทางในการค้นมานำทางในการทำ branch เพื่อที่จะแตกกิ่งต่อไป ซึ่งในที่นี้ก็จะขอเลือกใช้ตัว lower bound นะครับของปมสถานะ นั้นแหละนะเป็นตัวนำทางในการค้น เนื่องจากมันเป็น minimization problem นะครับเราก็ต้องหา lower bound เป็น lower bound ของการต้นทุนของการให้งานกับคน นะครับ สมมุติว่าณปม11เนี่ยเรารู้แล้วว่าเราให้งาน1นะหมายเลข1กับ A นะครับหมายเลข3กับ B ที่เหลือยังไม่รู้ ถามว่าเมื่อที่เหลือเราไม่รู้เนี่ยนะครับแล้วเรารู้ไหม ว่าต้นทุนอย่างน้อยต้องเป็นเท่าไหร่ณปมสถานะบางส่วนตรงนั้น ประเด็นที่2ก็คือ เวลาทำ branch and bound ใช่ไหมครับเราก็ต้องจำต้นทุนรวมน้อยสุดของคำตอบที่ดีที่สุดที่รู้มาด้วยนะครับเพื่อเราจะได้สามารถที่จะจำกัดเขต ในการที่เราจะไป ถ้าตรงไหนมันมีมากกว่านะครับในกรณี minimization นะครับถ้า lower bound เนี่ยยังมีมากกว่า ต้นทุนรวมน้อยสุดที่เรารู้มาก็อย่าไปที่นั่น เอาละครับตอนนี้เราก็มามุ่งความสนใจที่ว่าจะคำนวณ lower bound ของต้นทุนการให้งานกับคนอย่างไร อย่างตัวอย่างเช่น ผมมีตารางของต้นทุนนะครับของการให้งานกับคนแบบนี้เนี่ยนะฮะ สิ่งที่เราจะต้องคำนวณเพื่อกำหนด lower bound เนี่ยนะครับก็คือประเด็นที่1ก็คือ ต้นทุนของการที่เราเลือกที่จะให้งานใดกับใครเรียบร้อยแล้ว นะครับนะคือเรารู้แล้วว่าเราจะให้งาน เนี่ย3กับ A เรียบร้อยละนะครับให้งาน3หมายเลข3กับ A นะฮะเพราะฉะนั้นต้นทุน lower bound แน่นอนนะครับของการต้นทุนของการให้งานก็คือ15 1ละ นะครับบวกกับ ที่เหลือที่เรายังไม่รู้นะครับก็คือการให้งานกับ B C กับ D ซึ่งยังไม่รู้ให้ยังไง lower bound มีเท่าไหร่ล่ะ นะครับก็มารวมกับเลข15นี่ก็จะเป็น lower bound ของ ปมสถานะนั้นๆ แน่นอนครับถ้าเราให้ งานหมายเลข3กับ A นะครับเพราะฉะนั้น A ก็ต้องไม่รับงานอื่นอีกแล้ว และคนอื่นก็ห้ามทำหมายเลข3อีกต่อไป นั่นคือเราก็ขจัดแถวที่ A อยู่ กับคอลัมน์เลข3ตรงนี้เนี่ยนะครับออกจากการพิจารณา แล้วเราก็ไปคำนวณ ต้นทุนน้อยสุด ของการให้งานกับคนที่เหลือ นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยต้นทุนน้อยสุดที่ให้งานกับคนที่เหลือเนี่ยนะครับวิธีหนึ่งก็คือ การเลือก ตัวน้อยสุดในแต่ละแถวมารวมกันครับ นะตัวน้อยสุดในแต่ละแถวมารวมกัน ซึ่งก็คือ B นะครับ B จะทำงาน B จะได้งานที่น้อยสุดก็คือหมายเลข2คือ10นะฮะ C จะได้งานที่น้อยสุดนะครับคือหมายเลข1คือ10นะเพราะที่เหลือมันได้งานมากได้งานที่ใช้ต้นทุนมากกว่านะครับ16กับ23แล้วก็ D ก็ควรจะเลือก ที่จะให้งานเขาคือ14นะครับคือน้อยสุด นะ18กับ40นี่มากกว่า แน่นอนครับเราเห็นอย่างนี้เราก็รู้นะครับว่าหมายเลข1เนี่ยมี C กับ D แย่งกันแต่ตรงนี้เราต้องการแค่ lower bound นะครับเรารู้แน่นอนครับว่า อย่างน้อย จะมีต้นทุน นะครับสำหรับ งานของคนที่เหลือเนี่ยคือ10บวก10บวก14แต่การให้งาน10บวก10บวก14ตรงนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องนึง ที่เราต้องค้นต่อไป เพราะฉะนั้น lower bound ของต้นทุนการให้งานตอนนี้นะครับเมื่อเราตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะให้ A ทำหมายเลข3ก็คือ49ก็คือ15บวก10บวก10บวก14ก็คือ49เราก็จะใช้แนวคิดนี้แหละครับในการคำนวณหา lower bound ของต้นทุน สำหรับปัญหา assignment problem ครับ ซึ่งอย่างตัวอย่างที่แสดงอยู่ตรงนี้ 49 ก็จะกำกับปมสถานะ 3 และที่เหลือยังไม่รู้ 3 ก็หมายถึงให้งาน 3 กับคนแรก ซึ่งก็คือ A นั่นเอง มาดูตัวอย่างครับ ก็ตัวอย่างเดิมนี่แหละนะครับเราจะเริ่มเลยตั้งแต่ตอนแรกสุดเลยนะครับแรกสุดเลยยังไม่ได้ให้งานอะไรเลย ยังไม่ได้ให้งานใครกับใครนะครับถามว่า อย่างน้อยต้องใช้ต้นทุนเท่าไหร่ครับ ก็เลือกตัวน้อยสุดในแต่ละแถวมารวมกัน นะเริ่มต้นยังไม่รู้เลยนะครับจะให้งานกับใคร ก็เลิกตัวน้อยสุดของแต่ละแถวเลยครับนะน้อยสุดแถวแรกคือ12นะครับน้อยสุดแถว2คือ10แล้วก็10แล้วก็8นะครับรวมกันเราก็จะได้40นะเพราะเรายังไม่รู้เลยจะให้งานใครและที่เหลือ อีก4คนก็ได้เท่านี้แหละ คือแน่นอนนะครับคำตอบใดๆของการให้งาน จะต้องใช้ต้นทุนอย่างน้อย40แน่นอน หลังจากนั้นเราก็เริ่ม นะครับเนื่องจากเป็น permutation ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นระดับแรกเนี่ยการให้งานกับคนแรกก็มีสิทธิ์ทำได้อยู่3 4แบบ นะเนื่องจากเรามีแค่4งาน4คนเนี่ยนะครับก็คือ1 2 3 4นะครับคนแรกได้งาน1คนแรกได้งาน2คนแรกได้งาน3คนแรกได้งาน4ก็ต้องมาคิดแล้วนะครับว่าถ้าคนแรกได้งาน1จะมีต้นทุนน้อยสุดของปมสถานะที่เท่าไหร่ นะครับในเมื่อคนแรกได้งาน1ไปแล้วนะครับตรงนี้ นะเราก็ขจัดแถวนี้กับคอลัมน์นี้ทิ้งไปจากการพิจารณานะครับนำตัวน้อยสุดในแต่ละแถวมารวมกัน ก็จะได้ lower bound กำกับปมนี้ครับนะ18 บวกกับที่เหลือที่น้อยสุดรวมกันเป็น 63 กำกับไป กรณีนี้ นะครับก็ A ได้งานหมายเลข2นะก็กระจัดแถวนี้และคอลัมน์นี้ทิ้งไป นะครับ ซึ่งก็มีต้นทุนในการให้งาน A กับหมายเลข2คือ 12 ไปแล้วรวมกับที่เหลือนะครับซึ่งเรายังไม่รู้แต่เราเอาตัวน้อยสุดมารวมกัน เพราะฉะนั้น lower bound ที่กำกับปมนี้ก็คือ 12 บวกที่เหลือตรงนี้นะครับก็ได้ 44ถัดมานะครับก็ทำในทำนองเดียวกันครับ A ได้งาน 3 นะครับก็คืออันนี้ตัดทิ้งไปนะครับในแถวและคอลัมน์ แล้วก็เลือกตัวน้อยสุดในแต่ละแถวมารวมกัน ได้ 49 และสุดท้ายนะครับเมื่อให้งานหมายเลข 4 กับ A นะครับ A ก็ไม่ต้องรับงานอีกแล้วนะครับ C ก็ต้องไม่ให้งานกับใครแล้วนะที่เหลือก็จะเป็น ตัวน้อยสุดในแต่ละแถวมารวมกัน แล้วก็ได้ lower bound กำกับปมนี้คือ 48 เราจะใช้ lower bound นี่นะครับเป็นตัวนำทางในการค้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเลือก ปมนี้ นะมาแตกกิ่งต่อ ก็ขอแสดงต่อนะครับ เมื่อเราอย่างนี้คือว่าที่สถานะที่เราเลือกเมื่อกี้นี้นะครับนะคือ 2 ให้งานกับ A นะครับถัดมาก็คือ A B B จะให้ได้รับงานอะไรก็มีอยู่ 3 ทางเลือกนะครับคือ 1 3 กับ 4นะครับเพราะมันเป็น permutation นะครับก็จะไม่มีการซ้ำแน่นอน ถ้า1นะครับถ้า1ก็แสดงว่าของเดิมเนี่ยที่ A ได้รับงาน 2 ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคอลัมน์นี้มันหายไปแล้วนะครับจากการพิจารณา ถัดมาก็เป็น B ได้รับงาน 1 B ได้รับงาน 1 นะครับเพราะฉะนั้นแถวนี้กับคอลัมน์นี้ก็หายไปจากการพิจารณาอีกแล้ว นะครับแล้วก็ หาตัวน้อยสุดของ 2 แถวนี้มารวมกัน ก็สรุปได้ว่าที่เรารู้แล้วที่เราตัดสินใจไปแล้วนะครับของ A กับ B ก็ใช้ต้นทุนเท่านี้กับที่เหลือ นะครับก็หาตัวน้อยสุดในแต่ละแถวรวมกันได้52ทำนองเดียวกันครับถ้า A ได้งาน 2 ไปแล้วนะครับซึ่งคืออันนี้ได้งาน 2 เหมือนกันนะครับนะ B ได้งาน3นะครับก็ตัดทิ้งไป นะครับหาต้นทุน lower bound รวมกันได้ 50 แล้วกรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับ B ได้งานหมายเลข4นะครับที่เหลือก็หาน้อยสุด รวมกัน ได้ lower bound กำกับปมอีกแล้ว แล้วก็แตกกิ่งต่อไปครับนะครับไม่ใช่3ปมนี้เท่านั้นครับที่เราต้องพิจารณายังมีปมอื่นข้างบนอีกก่อนหน้านี้นะครับที่ไม่ได้แสดงในรูปนี้ ก็เลือกปมที่มี lower bound น้อยสุดมาแตกกิ่งต่อไป ก็อย่าลืมครับระหว่างการค้นนะเราก็จะมีตัวแปรตัวแปรหนึ่งคอยจำคำตอบ นะครับที่ดีที่สุดเท่าที่รู้มาซึ่งในที่นี้เป็น minimization problem เพราะฉะนั้นเราก็จะจำค่าน้อยสุดนะครับในที่นี้ก็เป็นต้นทุนน้อยสุดเริ่มต้นก็ให้ค่ามากๆเอาไว้ นะฮะแล้วก็เริ่มค้นนะครับวันนี้ขอไม่ได้ลงในรายละเอียดของแต่ละอันแล้วนะครับเพราะตอนนี้เราแจงมาแล้ว นะถ้ายังไม่ได้กำหนดเลยเรารู้ว่าอย่างน้อยต้องได้ต้องใช้ต้นทุน40นะครับเราก็แตกตัวเป็น 4 ลูกนะฮะโดยให้ A มีงานคือ 1 2 3 4 ได้ต้นทุนแต่ละแบบ ก็เลือกตัวน้อยสุดอีกแล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้ นะครับ แตกกิ่งต่อ ก็คือให้งานกับ B นะซึ่งมี 3 กรณีแล้วที่เมื่อกี้เราทำไปแล้ว นะครับถึงตรงนี้เราต้องแตกเลือกปมที่มาแตกกิ่งต่อนะครับ เนื่องจากเราใช้ max least cost search นะใน branch and bound แบบนี้นะครับ เราก็จะเลือก 49 มาแตกกิ่งต่อโอ้โทษทีครับ 48 เพราะตรงนี้มันน้อยกว่านะครับนะมี lower bound น้อยกว่า ก็มาแตกต่อครับ อันนี้ผมไม่ได้แสดงในรายละเอียดให้ดูนะครับ แต่เมื่อเราคำนวณเมื่อใช้กับตารางต้นทุนของการให้งานเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะได้ตัวเลขแบบนี้ครับ 48 60 55 เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เรามีอยู่ในปริภูมินะครับ ที่กำลังค่อยค้นเนี่ย เราก็มี 3 ตัวนี้ อีกตัวนี้แล้วก็ 3 ตัวนี้แล้วก็อีกตัวนี้ เราก็เลือกตัวที่น้อยสุด นะมาแตกต่อ นะครับ แล้วก็เลือกน้อยสุดอีก มาแตกต่อ แล้วเราก็ได้คำตอบ คือ 48 ของการให้งานนะครับ หมายเลข A ได้ 4 นะครับ B ได้หมายเลข2นะครับ C ได้หมายเลข 1 แล้วก็ D ได้หมายเลข 3 พอเราได้คำตอบหนึ่งปั๊บเนี่ยก็ไปเปลี่ยนซะให้เป็น 48 จำเอาไว้ นะครับ แล้วก็ถ้าดูอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถกั้นเขตได้แล้วสามารถทำบาวได้แล้วนะครับว่าไม่น่าไปที่นี่ นะเพราะที่นี่นี่มันต้นทุนอย่างน้อย59นะครับ เรารู้คำตอบแล้วอย่างน้อย 48 อันนี้ก็ไม่น่าไป ไม่น่าไป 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 นะครับ แล้วก็รวมถึงตัวนี้ด้วยก็ไม่น่าไป นะครับ แต่ในทางปฏิบัติเราคงไม่มานั่งค้นอย่างนี้นะครับ เราก็ลบตัวถัดไปอะครับ ตัวถัดไปที่เราต้องแตกกิ่งคือตัวไหนล่ะ ก็เป็นตัวนี้ เห็นไหมฮะ ตัวถัดไปคือ lower bound ที่น้อยสุด lower bound ที่น้อยสุดยังมากกว่าคำตอบดีที่สุดที่เรารู้มาเพราะฉะนั้นจบ เราได้คำตอบที่ดีที่สุดแล้วครับ คือคำตอบนี้ 4213 อันนี้เราก็สามารถใช้ branch and bound กับ assignment problem ได้ครับ แต่ปัจจัยสำคัญของการเลือกใช้ branch and bound ในที่นี้ ก็ต้องรู้วิธีคำนวณ lower bound ของปมสถานะต่างๆ ในปริภูมิสถานะนะครับ และในที่เราเลือกที่จะใช้การแจกแจง permutation เพราะมันจะตรงเลยกับรูปแบบผลเฉลยของ assignment problem ของการให้งานกับคน จะว่าไปแล้วนะครับ เราไม่ควรที่จะต้องให้ c min นะต้นทุนน้อยสุดตอนเริ่มต้นเนี่ยมีค่าเป็น infinite มีค่าเป็น infinity นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เราน่าจะมีวิธีหาสักคำตอบหนึ่งและให้ค่ากับ c min เอาไว้ นะครับ แล้วก็ถ้าเราหาสักคำตอบหนึ่งแบบไม่ยากนะครับ ถ้าเราหาได้เลยสักคำตอบหนึ่งนะฮะ คำตอบนั้นก็จะช่วยกั้นเขต ช่วยทำบาวให้กับปมต่างๆ ได้โดยอัตโนมัติ อย่างตัวอย่างเช่น เราได้ตารางต้นทุนสำหรับปัญหา assignment problem เนี่ยนะครับ ความจริงคำตอบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ1 permutation ใด permutation หนึ่งครับ ขอสักอันหนึ่ง นะเราจะสุ่มๆเลือกมาหนึ่งอันก็ได้นะครับ หรือง่ายๆอาจจะดูตามแนวทะแยงก็ได้ นะครับนะดูตามแนวทะแยงอย่างนี้ นะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเรารู้แล้วหนึ่งคำตอบ นะครับ มีต้นทุน รวมเท่ากับ 85 นี่ก็คือดีสุดที่เรารู้มาตอนเริ่มต้น หรือเราจะเลือกใช้แบบนี้ นะครับที่เรียงตามแนวนี้ก็ได้ นะฮะก็ได้ก็เป็นต้นทุน 60 นะครับหรือเป็นแบบอื่นๆก็ได้คือสุ่มมาสัก1 permutation ก็ได้ นะครับ ทำไงก็แล้วแต่การที่เรามีอย่างนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เรานะครับมี ค่า ต้นทุนต่ำสุดเท่าที่รู้มาเก็บไว้ตอนเริ่มต้น แล้วก็หวังว่าช่วงที่เราค่อยๆหา นะครับนะค่อยๆหาค่อยๆแตกกิ่งไปเรื่อยเนี่ยนะครับนะมันก็จะช่วยเรากั้นเขตไปด้วย นะอย่างเช่นกรณีอย่างเงี้ยนะครับไอ้ตรงนี้ก็ไม่น่าไปนี่แน่นอนเลย นะครับก็การที่เรารู้จัก หาสักหนึ่งคำตอบเป็นตัวเริ่มต้นในการทำ branch and bound นะครับ ก็จะอาจจะทำให้ branch and bound เนี่ย ขจัด state space ที่ต้องไปค้น ได้มากขึ้นครับ